อาโลสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมซง Bonmecom ทู กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็คือลำโพงเกมมิ่งนะครับจากทาง NUBWO นะครับ ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า SYTRUS เอ็น เอส สี่สิบหก แอล นะครับ ลำโพงตัวนี้ผมส่วนตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่าชอบมันมากๆนะครับ กับราคาไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะทุกคน ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เราก็รีวิวลำโพง NUBWO มาเยอะใช่ไหมนะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่าตัวอื่นๆตรงที่ตัวลำโพงเขาเนี่ยนะครับสามารถต่อไมโครโฟนแยกได้นะครับ และก็สามารถต่อหูฟังแยกได้ เฮ้ย บ้าไปแล้วนะครับลำโพงที่สามารถต่อหูฟังเข้าไปได้ สามารถต่อไมโครโฟนเข้าไปได้เนี่ยนะ มันสุดยอดมากจริง แล้วที่สำคัญคือราคาไม่ถึง ห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าลำโพงตัวนี้มันจะเจ๋งแจ๋วแค่ไหนนะครับ ก็ดูจากรูปทรงกล่องตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ ก็จะเป็นสีม่วงตัดเหลืองตามสไตล์ NUBWO สวยงามแบบนี้นะครับ ข้างบนก็เป็นโลโก้ NUBWO นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีสเปคต่างๆนะครับ ที่จะบอกว่าตัวลำโพงนี้มี frequency เท่าไหร่ สเปคอะไรยังไงนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกล่องกันก่อนนะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนว่าด้านหน้าเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็แน่นอนครับ แอล อี ดี Lighting นะครับ ตัวลำโพงตัวนี้ก็จะมีสี อาร์ จี บี มาให้นะครับ เป็น Multi Color Cycle นะครับ ก็คือสีเนี่ยจะเป็นสีแบบ อาร์ จี บี วนไปนะครับ ไม่สามารถปรับสีที่ลำโพงได้นะ แจ็คเนี่ยที่ให้มาเนี่ยนะครับ ตัว connector ตัวนี้ก็จะมีภาคจ่ายไฟเป็น ยู เอส บี เอ นะครับ ที่ต่อเข้ากับ power bank ก็ได้ ต่อกับโน้ตบุ๊ก ต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีสาย ที อาร์ เอส นะครับ หรือว่าแจ็ค สามจุดห้า เอ็ม เอ็ม มาให้ สอง เส้นนะครับ ดังนั้นใครที่จะซื้อลำโพงตัวนี้ไปเนี่ยนะครับ โน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของท่านเนี่ยก็จะต้องมีสายแจ็คต่อเข้าเนี่ยสองสายนะครับ เป็นสายสีเขียวและสายสีแดง แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี เหลือ หนึ่ง พอร์ต เพื่อที่จะต่อไฟเลี้ยงให้กับลำโพงนั่นเองนะครับ ส่วนสเปคคร่าวๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจ่ายไฟนะครับ output อยู่ที่ สาม วัตต์นะครับ แล้วก็ความถี่เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ เฮิรตซ์ถึง สิบห้า กิโลเฮิรตซ์นะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอแบบ สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ power ที่ใช้เนี่ยก็เป็น ยู เอส บี เอ ห้า โวลต์ หกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับของ NUBWO SYTRUS รุ่น เอ็น เอส สี่สิบหก แอล นะครับ อ่ะ เราคุยกันเรื่องสเปคกันไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่าข้างในกล่องเขาให้อะไรเรากันมาบ้างนะครับ อันนี้ผมเปิดไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับ ลำโพงตัวนี้คือเป็นลำโพงที่แปลกมากๆนะครับ ที่สามารถมอนิเตอร์หูฟัง แล้วก็สามารถต่อไมค์แยกได้นะครับ คือแบบเฮ้ยลำโพงปกติเราก็ใช้แบบเปิดฟังเพลงอยู่แล้ว แต่อันนี้คือเหมือนเขาเป็น hub เป็นสื่อผ่านกลางให้กับหูฟังและไมโครโฟนได้ เฮ้ยนี่สุดยอดจริงๆนะ ผมก็แบบรู้สึกว้าวกับสิ่งนี้อยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือลำโพงตัวนี้มีไม้เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เดี๋ยวเราจะไปดูกันในภายหลังนะครับ คือต้องบอกเลยว่าเฮ้ยราคาไม่ถึง ห้าร้อย คุณทำได้ขนาดนี้ แล้วแบรนด์อื่นจะอยู่ยังไงฮะ NUBWO อ่ะพอแกะซองออกมาแล้วนะครับ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หน้าตาดูแบบปุ๊กปิ๊กน่ารักนะ แบบว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ สะท้อนแสงก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ วัสดุของตัวลำโพงนะครับ ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ก็แข็งแรงทนทานใช้ได้นะครับ แต่ว่าก็อย่าไปทำตกแล้วกันนะครับ ก็ไม่ได้กองแกงจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบว่าดีมากขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ คือเอาง่ายว่าถ้าพูดถึงว่าราคา ห้าร้อย ผมว่ามันให้มาแบบดีมากเกินไปแล้วนะครับ ในเรื่องของตัวสายเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าสายของเจ้าตัว SYTRUS เนี่ยคือให้มายาวมากๆนะครับ คุณสามารถเอาไปผูกเงื่อนพิรอดได้เลยนะฮะ คือมันยาวแบบยาวจัดอะทุกคน เนี่ยคุณดูจากจุกที่เขามัดอะสายคือยาวมาก ซึ่งเอาง่ายๆว่าไม่ว่าคุณจะตั้งคอมไปที่ข้างล่างนะครับ หรือว่าคุณจะตั้งคอมไว้บนโต๊ะเนี่ย ผมว่าเอาอยู่เลยนะครับสำหรับสายของเขานะ ผมขออนุญาตไม่แกะสายตรงนี้ออกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยุ่งเหยิงกลับคืนไม่ได้นะฮะ อ่าเอาเป็นว่าสายเนี่ยคือมันยาวมากจริงๆครับ ยาวแบบคุณไม่ต้องกังวลเลยว่า เฮ้ย ฉันซื้อไปเนี่ยคอมฉันมันตั้งอยู่ข้างล่างเนี่ยใต้โต๊ะอะไรเงี้ยมันจะถึงหรือเปล่าวางถึงหรือเปล่า ถึงแน่นอนนะ อันนี้ผมรับประกันให้เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นทั้ง ยู เอส บี เอ นะครับที่อันนี้เป็นภาคจ่ายไฟนะครับ แล้วก็ไอตัวแจ็คเนี่ยนะฮะก็เป็นแจ็คเขียวกับแจ็คแดงนะครับตามภาษาลำโพงปกติทั่วไปนะครับ ก็แจ็คเขียวเนี่ยนะครับวิธีการต่อเข้ากับเมนบอร์ดเราง่ายๆ จริงๆไม่ต้องต่อเข้าเมนบอร์ดก็ได้นะครับ เราสามารถต่อผ่านเคสคอมก็ได้นะครับ ก็ให้ดูตามสีเลยครับ อันไหนที่มันเป็นสีแดงแล้วก็ต่อสีแดงหรือสีเขียวต่อสีเขียว แต่ถ้าเกิดว่าต่อตามเคสเนี่ยบางทีเคสสมัยนี้เนาะมันไม่ได้เป็นสีเขียวสีแดงละนะครับ มันก็จะเป็นแค่รูปเนาะสีเขียวเนี่ยให้ต่อรูปหูฟังนะครับ แล้วก็สีแดงเนี่ยให้ต่อรูปไมโครโฟนนะครับ ซึ่งสองสายเนี่ยมันจะเป็น connector นะครับที่สามารถทำให้เราเนี่ยใช้ฟังก์ชันของตัวลำโพงได้ โดยตัวลำโพงเนี่ยนะฮะฝั่งนี้เนี่ยมันจะมีแจ็คสีเขียวนะครับที่เป็นแจ็คหูฟังนะครับ แล้วก็แจ็คสีเหลืองนะครับที่เป็นแจ็คไมโครโฟนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับคือตรงนี้เราสามารถต่อ connector แยกได้นะครับ เช่น คุณใช้ลำโพงใช่ไหมคุณเอาลำโพงไปตั้งปั๊บแล้วทีเนี้ยหูฟังคุณเนี่ยอาจจะยาวไม่พอที่จะต่อเข้ากับเคสคอมพิวเตอร์ คุณสามารถใช้ตัวนี้เรียกง่ายๆว่าใช้เป็น sound card ก็ได้นะครับ ใช้เป็น sound card ก็ได้ก็คือคุณสามารถเอาหูฟังต่อเข้ากับตัวลำโพงเนี้ยแล้วให้ลำโพงเนี้ยมันเป็นตัว run เสียงให้คุณได้ คุณภาพเสียงเนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับการต่อเข้าคอมตรงๆ หรือว่าต่อเข้ากับ sound card นะครับ แต่คุณภาพเสียงไม่ได้แย่นะครับ ถามว่าใช้งานดีไหมนะครับ เสียงดังไหมก็ดังนะนะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดังมาก แล้วก็คุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เลี้ยวขี้เหร่อะไรนะครับ ส่วนคุณภาพไมโครโฟนเนี่ยอันนี้คือผมให้สิบเต็มสิบ ตอนแรกที่ผมเห็นนะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยไมโครโฟนเนี่ยถ้าต่อผ่านพวกลำโพงพวกอะไรเงี้ยเสียงที่มันออกไปเนี่ยมันจะออกมาแย่หรือเปล่า แต่กลับกันเลยครับมันทำให้ผมตกใจมากนะว่าแบบผมเอาไมโครโฟนเนี่ยนะครับพวกไมโครโฟนที่เรากำลังใช้อยู่นะครับไมค์พวกแจ็คสามจุดห้าเนี่ยเอามาใส่เนี่ยนะครับเฮ้ยเสียงดีเฉยคุณภาพเสียงเนี่ยถ้าฟังแบบฟังเพลินๆนะคุณภาพเสียงไมโครโฟนคือไม่ได้ต่างกับที่เราเสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์เลยครับอันนี้คือพูดตรงๆจริงๆนะฮะมันแบบเสียงดังไหมดังนะแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยถ้าเราแบบไม่ได้แบบว่าใช้โปรแกรมในการตรวจจับคลื่นเสียงอะไรเงี้ยที่แบบจริงจังเลยอ่ะมันแยกไม่ออกจริงครับเสียงมันไม่ได้แบบ drop quality เลยซึ่งมันทำให้ผมแบบตกใจมากว่าแบบ ฮะลำโพงนี้เนี่ยต่อเป็น connector นี่เสียงคุณภาพก็ยังดีอยู่หรอแล้วก็ทางฝั่งตัวฝั่งขวานะครับของลำโพงเนี่ยก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าผมอันนี้คือปิดอยู่ถ้าเปิดก็จะมีเสียงนะ เห็นไหมนะครับซึ่งเวลาเราเปิดเนี่ยมันจะมีไฟสีเขียวๆนะครับตรงกลางระหว่างแจ็คหูฟังกับไมโครโฟนนะครับก็เอาไว้บอกว่าอันนี้เปิดลำโพงอยู่นะตอนนี้ปิดลำโพงอยู่นะนะครับและฟีเจอร์เด็ด punchline ที่เราทิ้งทวนไว้ตอนต้นนะครับที่ผมบอกว่ามันมีฟีเจอร์อีกฟีเจอร์หนึ่งที่เดี๋ยวเรามาดูเนี่ยนะครับก็คือฟีเจอร์การต่อเป็น soundbar นะครับลำโพงทุกวันนี้นะครับเรารีวิว NUBWO มาหลายตัวทุกๆตัวที่เรารีวิวตอนนี้เนี่ยนะครับณปัจจุบันนี้นะต่อเป็น soundbar ได้หมดเลยเฮ้ย NUBWO คุณจะแบบเอาคุ้มเกินไปหรือเปล่าราคาเนี้ยนะฮะคือถ้าคุณไปซื้อ soundbar แยกแบบในห้างเลยนะราคามันหลักพันอยู่แล้วนะครับหลักพันหลักหมื่นต้องมีแต่นี้ลำโพงราคาไม่ถึงห้าร้อยบาทคุณได้ลำโพงสเตอริโอแยกสองแบบ สองจุดศูนย์ ลำโพงสเตอริโอ สองจุดศูนย์ เนี่ยผมบอกเลยว่าเล่นเกมได้นะครับปกติผมเป็นคนที่เล่น เอฟ พี เอส อยู่แล้วนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ใช้ลำโพงเล่นคือแน่นอนมันไม่ได้แยกเสียงเท้าได้เหมือนหูฟังหรอกแต่มันแยกเสียงได้เพราะความเป็น สองจุดศูนย์ ศัตรูเดินมาซ้ายลำโพงซ้ายออกศัตรูเดินมาขวาลำโพงขวาออกถ้าเราเล่นแบบค่อนข้างที่จะชินแล้วเนี่ยนะครับเราจะรู้เลยว่าเอ้ยซ้ายมาเฮ้ยขวามามันพอเล่นได้เพราะบางครั้งแบบใส่หูฟังตลอดเนี่ยมันปวดหูนะครับบางครั้งก็อยากจะใช้ลำโพงเล่นเพื่อความอรรถรสอะไรอย่างนี้บ้างนะครับแบบเปิดเพลงเล่นอะไรเงี้ยนะซึ่งลำโพงตัวนี้ สองจุดศูนย์ สามารถเอาไปเล่นเกมได้นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ว่ามันก็ไม่ได้แบบดีเท่าเล่นหูฟังนะครับผมโอเคแล้วทีเนี้ยพอมันเป็นลำโพง สองจุดศูนย์ ได้แล้วไม่พอนะครับมันยังทำอย่างนี้ได้ครับ ใช่ครับมันทำเป็น soundbar ได้นะครับราคาไม่ถึงห้าร้อยบาททำ soundbar ได้คุณจะเอาไว้แนวนอนแบบนี้หรือคุณจะตั้งให้มันเป็นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วคุณซื้ออีกตัวมา <laughs> ซื้ออันนี้อีกตัวมาแล้วก็มาตั้งซ้ายขวาเงี้ยก็ได้นะคือแบบเฮ้ยคุณจะเอาคุ้มไปหรือเปล่านะคุณจะเอาคุ้มไปหรือเปล่านะโบนะครับผมผมแบบว้าวกับตรงนี้มากนะครับแล้วก็ลำโพงฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นสลักโลโก้นะโบไว้นะครับตรงนี้เนาะถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเอ้ยไม่อยากใช้เนี่ยคุณก็แค่สไลด์ออกนะครับวิธีการแบบใส่ก็ค่อนข้างที่จะง่ายไม่ต้องกลัวพังนะครับสามารถแบบดันเข้าดันออกได้เลยนะครับมันก็จะมีพวกสลักเนี่ยนะครับตัวผู้ตัวเมียไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นนูนๆขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเว้าร่องเข้าไปนะครับอ่าวิธีการประกอบมันก็ง่ายมากก็แค่สไลด์แล้วก็ดันแป๊กได้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเป็นการรีวิว dimension ต่างๆนะครับก็จะมีแค่นี้ในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรมาให้แล้วนะครับแบนนง manual ก็ไม่ได้มีให้จริงๆมันไม่ต้องใช้อยู่แล้วเนาะนะครับดูคลิปนี้คือคุณใช้งานเป็นแน่นอนนะครับเดี๋ยวทีนี้เราไปดูเรื่องของคุณภาพเสียงกันดีกว่านะครับว่าเสียงลำโพงเจ้าตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes.
เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับกับคุณภาพเสียงของตัว NUBWO นะครับก็คุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับเบสเนี่ยมาเต็มเลยนะครับมาเป็นลูกเลยนะฮะคือตอนแรกที่ผมคิดว่าแบบราคานี้นะปกติแล้วเบสมันจะต้องแบบแบนๆนะครับไม่ได้มาเป็นลูกอะไรขนาดนั้น แต่เนี้ยคือพอมันเป็น NUBWO นะครับ SYTRUS ปุ๊บเนี่ยได้ลองฟังครั้งแรกปุ๊บเนี่ยเฮ้ยประทับใจผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่จะซื้อไปเปิดเพลงนะครับเปิดเพลงฟังหรือว่าเอาไปเล่นเกมบ้างนะครับจริงๆเล่น เอ ฟ พี เอส ก็ได้หรือว่าถ้าเล่นพวก โมบ้า หรือเกมฟาร์มอะไรเงี้ยก็ได้ดีเหมือนกันนะครับรวมไปถึงว่าคนที่อาจจะต้องการแบบ all in one รับจบนะครับก็คือซื้อลำโพงมาใช้แบบลำโพงด้วยเอาไปทำเป็น soundbar ได้ด้วยแล้วก็สามารถต่อไมโครโฟนเข้าไปต่อหูฟังเข้าไปนะครับก็สามารถใช้งานได้ด้วยนะครับจริงๆอ่ะมันมีประโยชน์มากๆนะครับเรื่องนี้คือบางคนอาจจะไม่ get ว่าแบบเฮ้ยลำโพงเอามาต่อหูฟังต่อไมค์เข้าจะดีเหรอทำไมไม่ไปซื้อ sound card ทำไมไม่ไปต่อคอมพิวเตอร์โดยตรงจริงๆผมมีคนรอบตัวนะครับที่ใช้ลำโพงเป็น hub นะครับในการเอาหูฟังเข้าไปเอาไมค์เข้าไปเพราะว่าเคสคอมของเขาเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยเขาใช้คอมร่วมกันอะไรเงี้ยต้องเอาเคสไว้สูงหรือบางคนเอาเคสไปต่ำมากเอาไว้ไกลมากหูฟังอ่ะให้มาเต็มที่ก็แค่หนึ่งเมตร หนึ่งจุดห้า เมตรมันซึ่งมันไม่ถึงรวมไปถึงตัวแบบไมโครโฟนอะไรเงี้ยนะครับไมโครโฟนเนี่ยอาจจะไม่มีแจ็คแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถมาต่อผ่านลำโพงตัว NUBWO SYTRUS ตัวนี้ได้นะครับก็ถือว่ามันให้มันเป็น sound card ได้ตัวแต่ต้องบอกก่อนว่าเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับคือตัวนี้มันเหมือนมันจะเป็น hub ผ่านทางเฉยๆมันไม่ได้ boost เสียงขึ้นมันไม่ได้ทำให้เสียงดีขึ้นนะครับแต่มันสามารถเอาไปใช้งานได้แล้วก็ทั้งหูฟังไมโครโฟนเนี่ยลอง test แล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ออกมาโอเคนะครับทีนี้เราพูดสรรพคุณกันมามากแล้วนะครับทีนี้ทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าราคามันเท่าไหร่พี่ไม่ถึงห้าร้อยไม่ถึงห้าร้อยเนี่ยราคาจริงๆมันเท่าไหร่นะครับราคาจริงๆนะครับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับสามารถสั่งซื้อผ่านทางเพจ Bonmecom ทู ได้ทุกแพลตฟอร์มที่ขึ้นมาให้ตรงนี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับก็อย่าลืมไปสั่งซื้อกันเยอะๆนะฮะหากใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับ Bonmecom ทู จัดให้ครับ